ซีดีธรรมบัญญายชุดเล่าเรื่องให้โยมฟังชุดที่หนึ่งโดยพระพรมคุณาพรปออ,อประยุตโตวัดยานเวศกกวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเรื่องที่สิบเจ็ด ตันหามานะทิฏฐิบรรยายเมื่อช่วงวันที่3ถึง13กันยายนพุทธศักราช2528รายการเล่าเรื่องให้ยศฟังวันนี้ก็ยังไม่ถึงที่จะทำอีก เพราะตอนนี้ก็ยังแก้บทลอ,อกเทมเ็จเพราะฉะนั้นก็จะเอาเรื่องบัตะเลศที่อยู่ในบทลอ,อกเทมนั้นมาพูดต่อไปในเรื่องที่อยากจะพูดในวันนี้ก <c oughs> ็คือความรู้เกี่ยวกับกิเลสบางอย่างทีท่ิเลสที่เรารู้จักมากเนี่ยก็คือพุกที่เรียกว่าโลภโภฌละโมหะ,ะมันได้ยินกันอยู่เสมอภาษาไทยเราบางทีก็เรียกว่าโลกโกรธหลง แต่บางทีก็ว่าดตรงตามบาลีทีเดียวกบบว่าโลภะโสะโมหะกิเลสชุดนี้มีชื่อว่าอคุศตลมูลแต่ว่ารากเหง้าหรือต้นตอของอคุศนคือเป็นต้นตอของความชั่วความไม่ดีทั้งหลายทั้งหมดแต่ทีนี้ความจริงยังมีกิเลสอีกชุดหนึ่งที่พระพุทธเจ้ากลับบ่อยๆในภาษาไทยเรา ให้ความสําคัญน้อยหรือว่าเราไม่ค่อยพูดถึงอน,นุาภาพก็เลยได้ยกขึ้นมาพูดว่าที่จิงเป็นตัวที่สําคัญมากในพระบาลีนี่ยท่านกล่าวถงอยู่เสมอทีเดียวแล้วก็มีชื่อที่แปลกเราไม่คุ้นหูเลยกิเลสทุดนี้มีสามเหมือนกันเหมือนได้ทุดโลภโทสะโมหะคือหนึ่งปัญหา สองมานะสามทิศที่แล้วก็มีชื่อเรียกรวมว่าปปันจจธรรมปปัญจะปอสองตัวแล้วก็มหากาศยอหญิงจอจานแล้วก็ธรรมะปะปันจธรรมปปันจธรรมนั้นก็แปลว่าทำหรือสิ่งก็ได้สิ่งที่ทําให้สั้นเสียพป็นกระดา ่งนี้ทำให้ต้นเสือกุญดานคือทําให้เื่นเยอะยืดยาวฉันว่าแทนที่เราจะเข้าถึงความจริงก็ไปมัวติดอยู่กับเรื่องสัพันจะธรรมหรือกิเลสสามส่วนนี้ก็พาให้ยุ่งเหยิงให้วกวนให้เื่นเยอะยืดยาวไปไม่เห็นความจริงถ้าได้ความจริงอยู่ตรงหน้าเนะี่ยมันก็พาเราพุ่นวายไปหมดจนมองไม่เห็นหรือว่าเรื่องราวของคนเราที่ว่าจะ เป็นไปได้ดีที่ว่าจะตกลงกันง่ายๆอะไรเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นจะตกลงกันก็ไม่ได้ก็เพราะว่ามีสามตัวนี้เข้ามามันทําให้วกวนทําให้เยดเยอะยืดเยอะออกไปทําให้วุ่นวายออกไปอนุภาพก็เลยแอกว่าเอ๊ะปันจะทำนี่แต่ยากยาวด้วยแล้วที่มันก็จํายากแฝยังไงดีเลยแสลให้ใกล้กลๆกระจับเดิมเพราะว่ากิเลสตัวปัน่น <c> ก <oughs> ิเลสตัวปัน่นเพราะมันมีตะปันจัก มีปั่นในตัวใ,ใครที่ปั่นให้วุ่นไปหมดให้วุ่นวายให้สับสนให้ซับซ้อนนี่เรามาดูว่ากิเลสสามตัวนี้มันมันปั่นยังไงบ้างหนึ่งตัณหาแปลว่าความอยากความทยานอยากความยิ่นลนต้องการต่างๆแล้วก็สองมานนะแปลว่าความถือตัวความสาคัญตนสําคัญตนว่าเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้ เราสูงกว่าเราเนื้อกว่าเราหรือแม้แต่ถือว่าเราต่ํากว่าเราเสมอเขาเขาก็เท่ากับเราเราก็เท่ากับเ,เขาเนะอะไรนี่ถือตัวถืออย่างใดอย่างหนึ่งก็เป็นการที่เรียกว่ามีมานะทั้งสิ้นแล้วอันที่สามก็คือทิิทิฏทิแปลง่ายๆว่าความเห็นแต่ในที่นี้หมายถึงว่าความดึงดันในความเห็น ในเราภาษาไทยเราก็ใช้กันบ่อยมีทิฏฐิมันคือเราใช้พวกกันไปสองคำเป็นทิฏฐิมานนะหนัวคนนี้มีทิฏฐิวมานนะด้วยเนื้อทิฏฐิมานนะก็ไม่ยอมกันอะไรทิฏฐินี้ก็หมายถึงความทิศผิดในความเห็นด้วยในความเห็นอันนี้กิเลสสามตัวนี้เป็นปัญหาเพราะว่าคนนี้จะอยู่ใต้อำนาจของมันจะเป็นปัญหาทั้งบุคคลจะเป็นกระทั้งทั้ถึงนี้ปัญหาระดับโลก ต่วภาพคามมองเห็นง่ายๆระดับโลกทีเดียวที่เราพูดในระดับเล็กๆนน้อยนี่ก็ต้องใช้เวลายืดยาวแต่ปัญหาของโลกเนี่ยที่มีความขัดแย้งระหว่างประเทศต่างๆที่มีการรบราฆ่าฟันมีสงครามอะไรต่างเนี่ยเราดูเถิดก็มว่าจ,จะกิเลสสามอย่างนี้เท่านั้นท้ไมาจะเป็นราะตัณหาอยากได้ผลประโยชน์แย่งชิงผลประโยชน์กันระหว่างประเทศโน้นประเทศนีน้ ก็เป็นเพราะเรื่องมานะถือว่าฉันเป็นประเทศใหญ่ฉัานเป็นประเทศเล็กหรือย่อประเทศนี้ก็อยากะาจะเป็นประเทศใหญ่ก็แสวงหาอํานาจก็แผ่อํานาจไปไปรบราฆ่าฟันบุกรุกดินแดนของคนอื่นเนี่ยตัวทิจ่ายก็เป็นเหมือนอย่างนี้และสมัยปัจจุบันนี้ก็มาเด่นอันที่สามอันที่สามก็คือความยุติธในรัฐธิเดนี้เขามีคําว่ารัฐพินิยมอุดมการต่างๆพูดกันบ่อยอุดมการโน้นอุดมการนี้ ในปัจจุบันเนี่ยมีรัฐที่สองฝ่ายที่กําลังต่อสู้กันอย่างมากและสงครามที่เกิดขึ้นในหลายแห่งก็มาจากอานาจหรืออิทธิพลของรัฐที่สองอันเนี่ยอย่างที่เราบอกว่ารัฐ,รฐ,าฐที่นิยมคอมมวนิสตรัฐที่นิยมประชาธิปไตยอะไรเนี่ยนี่ก็อยู่ในเรื่องข้อพิสามิติความยุติในความเห็นในรัฐที่นิยมในอุดมการต่าง ตลอดจนกระทั่งว่าแม้แต่ศาสนาเองถ้ายึดไม่ถูกต้องถ้ายึดถือติดเท้าแล้วเกิดมีความยึดมั่นถือมั่นเกินไปอย่างที่เรียกว่างมงายก็กลายเป็นคลั่งศาสนาเราจะเห็นว่าในบางประเทศเนี่ยมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งระหว่างศาสนามากเพราะว่ามีความยึดติดในรัฐที่ของตนแล้วก็มีความคลั่งในศาสนา นม้รบราค้าฟันกันมาอย่างบางประเทศในรบกันมาเป็นพันพันปีก็ไม่รู้จบจบเพราะเรื่องความยดติดมีทิฏฐิในศาสนาอันนี้ก็เป็นข้อดีทีว่ว่าประเทศไทยของเรานับถือพุทธศาสนาพุทธศาสนานี่ไม่มีปัญหาในเรื่องที่ว่าจะต้องมารบกันเพราะเรื่องศาสนาไม่มีความยดติดในทิฐิเกินไปเพราะว่าพุทธศาสนานั้นให้ใช้ความคิดให้ใช้ความคิดเหตุผลใช้ปัญญา,าพิจารณา แม้จะมีเรื่องขัดแย้งก็ใช้ทางปัญญามาถกเถียงมาพิจารกันได้เหตุได้ผลก็ทําให้ไม่เกิดปัญหาในการขัดแย้งแต่ว่าในบางศาสนานั้นจะต้องถือตายตัวตามที่สอนไว้เพราะฉะนั้นก็จะไม่ยอมให้ใครมาเถียงได้เพราะฉะนั้นก็จะต้องเอาความคิดเห็นในตัวศาสนาตัวคําสอนในตัวน,นี้ไปบังคับผู้อื่นให้ถือตามถ้าใครไม่ถือก็จะต้องบังคับ อาจจะถึงกับภาคันล้มตายกันไปมุทธศาสนาเองก็ถูกเดือดเยอนอย่างนี้มามากแม้จ่เสงเึ้นไปจากประเทศอินเดียก็ถูกพายอันนี้เข้ามาด้วยตกลงว่ากิเล่สามตัวเนี่ยที่เลยกว่าตัญหามานะทิฐิเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาแม้แต่ในระดับโลกพอติกาตรโลกที่วุ่นวายมีสงครามมีอะไรต่างๆก็มีสามอย่างเนี่ยยังถึงผลประโยชน์ได้ปัญหาอย่างหนึ่ง แห่งอำนาจกันด้วยมานะอย่างหนึ่งแล้วก็มีความยึดติดในรัฐที่นิโยโมโดยุดมการมีความค้างไคลในรัที่าศาสนาอย่างหนึ่งนี่ถ้าลงมาในระดับคนก็เป็นเรื่องของความอยากได้สิ่งต่างๆมีความปรารถนากระดิ้นลนไปตามปัญหามีความถิดตัวมีการที่ว่าจะแสดงอำนาจต่อกันก็ใช้มานะแล้วก็ มีความยึดติดในความคิดเห็นลงกันไม่ได้ก็ไม่ฟังเหตุฟังผลกันก็เลยมาคิดถึงพระสามประการนี้พระพุทธศาสนาพระพทุทธเจ้าจริงสอนเน้นมีในพระสูตรบ่อยๆมักจะมาในข้อความท้ายท้ายที่จะเป็นตอนๆอ,อย่างที่จัดบ,บ่อยก็บอกว่าเอตังมะมะเอโสหามัสสมิเอโสเมอัตตาติข้อความอย่างเนี้ยมาในพระาบาลีแบบเสมอเส,ส,สมอพูดถึงการที่ว่า ท่านผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะมาละกิเลสสามตัวนี้แล้วก็จะได้บรรลุธรรมเป็นพระอนิยบุคคลโดยเฉพาะก็คือเป็นพระอระหรันต์ท่านบอกว่าเอตังมะมะว่าของนี้เป็นของฉันนี่ก็คืออํานาจของตัณหาแล้วก็เอโสหามัสตานี้นี่เป็นฉันอันนี้เป็นเรื่องของมานะฉันเป็นอันนี้เนี่ยฉันคืออย่างนี้นะอะไรแล้วก็เอโสเมตตา นี่คือตัวตนของฉันอันนี้คือความคิดเห็นยึดติดในทิฏฐิ zipper, ว่าเป็นตัวเราก็รวมแล้วก็มีสามประการดังนี้จะท่ท่านกล่าวเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมยตาสีเนี่ยเป็นกิเลสตัณหามาณทิฏฐิในขั้นที่เรียกว่าละเอียดที่มีอยู่ในใจซึ่งเละได้แล้วก็เป็นพระเรียบุคนตอนนี้อารมภาพก็เลยนําเอากิเลสชุดนี้มาเป็นเป็นความรู้เบ็ดเสร็จเสริม ความรู้เกี่ยวกับหลักธรรมในพระพุทธศาสนาอีกหลักหนึ่งที่เรียกว่าป,ปัญจัยธรรมตื่แใจง่ายๆว่าตัวปั่นหรือตัวที่ทําให้เรื่องวุ่นวายสับสนดังที่กล่าวมาแล้วในส่วนว่าข้อปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนานั้นก็ย่อมเป็นไปเพื่อละกิเลสเหล่านี้ เอททำจิตใจให้จเจริญง,งอกงามมีคุณวามดียิ่งๆขึ้นไปแต่ว่าจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นอาธภาพก็คงจะได้นำมากล่าวต่อต่อไปตามโอกาสสำหรับวันนี้ก็ขอยุติเรื่องความรู้เป็นเลดเกี่ยวกับเรื่องสภาวธรรมหรือปัญหามานาทิฐิดังที่อาธภาพาพได้แสดงวันนี้ขออนุโมทนาโย